สวัสดีค่ะ ร้านมอเตอร์ประตูรีโมท Commando นะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการจูนรีโมทแบบ 1 ปุ่ม 4 ปุ่ม และการลบรีโมทของบอร์ดมอเตอร์ Arrow 1000 AC บอร์ด Inverter นะคะ จะเป็นสินค้าล็อตแรกนะคะที่ Commando นำเข้านะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่งบไม่ถึงหรืออยากใช้ limit switch แบบแม่เหล็กนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ โครงสร้างหน้าตาบอร์ดเขาจะคล้ายๆกับ Arrow 1500 AC นะคะ แต่จะปรับโครงสร้างบอร์ดมานิดหน่อยนะคะ การตั้งค่าการต่อสายคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้พี่ดูที่ปุ่มเมนู 3 ปุ่มนี้ก่อนนะคะ จะมีปุ่มขึ้น ปุ่มกลางนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะคะ แล้วก็ปุ่มขวาสุดจะเป็นปุ่มลงนะคะ จะจูนรีโมท Arrow ตัวนี้นะคะ รีโมทตัวนี้ยังไม่ถูกจูนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดปุ่มลง 1 ครั้ง หน้าจอดิจิตอลจะเด้งไปที่ C1 นะคะ หลังจากนั้นให้เรามากดปุ่มที่รีโมทปุ่มที่เราต้องการจูนค้างไว้ 2 วินาทีนะคะ แล้วลูกค้าจะสังเกตเห็นที่หน้าจอนะคะ จะขึ้นว่า 0.1 0.1 นี่คือลำดับของรีโมทนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการจูนรีโมทนะคะ จะเป็นการจูนรีโมทแบบ 1 ปุ่มก่อนนะคะ จะเป็นปุ่มซ้ายบนที่เราจูนเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำงานวนนะคะ เปิดปิดหยุดในปุ่มนั้นนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการปรับจูนรีโมทให้เป็นแบบ 4 ปุ่ม หลังจากที่เราจูนแบบ 1 ปุ่มไปแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้าไปดูที่ปุ่มหน้าบอร์ด 3 ปุ่มเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเราจะไปกดปุ่มกลางนะคะ ค้างไว้ 5 วินาทีเพื่อเข้าเมนู Advanced หรือว่าเมนูขั้นสูงสุดนะคะ หลังจากนั้นหน้าจอจะเด้งไปที่ TN นะคะ หลังจากที่เด้งมาที่ TN แล้วนะคะ เราจะกดปุ่มขึ้นหรือว่าปุ่มลงเพื่อค้นหาเมนู RN นะคะ เมื่อเราเห็นเมนู RN เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มกลางเพื่อเข้าเมนูนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มขึ้นเพื่อเลื่อนไปหาคำว่า 4B นะคะ เดิมที 1B นี่คือรีโมทแบบ 1 ปุ่มนะคะ ให้เราเลื่อนกดขึ้นหรือว่ากดลงก็ได้ค่ะ ให้เป็นแบบ 4B นะคะ พอได้ 4B แล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มกลางเหมือนเดิมนะคะ เพื่อบันทึกค่าค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะเด้งมาที่หน้า RN เหมือนเดิมนะคะ เราจะรอ 15 วินาทีเพื่อให้เขาออกจากเมนูเอง หรือเราจะกดปุ่มขึ้นกับปุ่มลงพร้อมกันเพื่อออกจากเมนูได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ หลังจากออกจากเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอก็จะเป็นขีดขีดโหมด standby นะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามา test รีโมทแบบ 4 ปุ่มกันเลยนะคะ ปุ่มซ้ายนี่นะคะกับปุ่มขวาบนนี่ค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดและปุ่มปิดนะคะ แต่ขึ้นอยู่ที่หน้างานของลูกค้าแต่ละบ้านนะคะ บางทีหน้างานแต่ละบ้านของลูกค้าปุ่มซ้ายอาจจะเปิด แต่บางหลังอาจจะปิดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ส่วนปุ่มซ้ายล่างนะคะ จะเป็นโหมดคนเดินเข้านะคะ และปุ่มขวาล่างปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มหยุดนะคะ ปุ่มซ้ายล่างโหมดคนเดินเข้าจะทำงานเฉพาะขาปิดเท่านั้นนะคะ หรือว่าเจอแม่เหล็กตำแหน่งปิดสุดเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะทำงานนะคะ และจะเปิดประมาณ 1 เมตรเท่านั้นนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการลบรีโมทนะคะ ลูกค้าจะใช้ในกรณีฉุกเฉินได้นะคะ เช่น ลูกค้าทำรีโมทหายใช่ไหมคะ แล้วกลัวคนที่เก็บรีโมทหายได้มากดเปิดประตู การลบรีโมทนี้ไม่สามารถเลือกลบตัวใดตัวหนึ่งได้นะคะ จะเป็นการลบรีโมททั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าค่อยมาจูนตัวที่เหลืออยู่ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มกลางหนึ่งครั้งเพื่อเข้าเมนูนะคะ หน้าจอจะเด้งไปที่ OL นะคะ